ครั้งแรกกับการจับคู่ของสองสาว girl icon รุ่นใหม่ก้าวสุภัสราสาวเจ้าเสน่ห์ผู้สร้างปรากฏการณ์ให้หนุ่มไทยอยากกินสไปรท์กันทั้งประเทศ และ aom sushar girl icon ผู้ทรงอิทธิพล ครองใจผู้ชมติดอันดับ top 10 คนดังฝ่ายหญิงที่มียอด Follow ใน Instagram สูงสุด กระแสแรงไม่แค่ในเมืองไทย แต่ก้าวไกลโกอินเตอร์ เมื่อสอง Girl Icon จะจับมือพาสาวๆ ไปสนุกกับทุกไลฟ์สไตล์ ไม่รีบเช็คอินเนี่ย เดี๋ยวเอาตายใน Shopping Monster
เฮ้ยเก๋อะ
ใครมาชวนเราไปช้อปปิ้งนะคะ สู้ตายค่ะ
ไปเช็คอิน กินเก๋ร้านในดวงใจที่เหล่า star select ร้านไหนดี ร้านไหนเด็ดใน Make a Dish
ร้าน select ของโบวันนี้นะฮะนั่นก็คือร้าน Chicklicious นั่นเองนะครับ
มันดีดีอะ ฟินอะ
ชวนมามองส่องสไตล์แฟชั่นไอคอน ชุดเก่งตัวโปรดเป็นแบบไหน อะไรคือไอเทมที่ชีวิตนี้ขาดไม่ได้ ขาดเธอแล้วขาดใจใน My Piece
You're beautiful, beautiful, you should know it. You're beautiful, beautiful, you should know it.
อย่างเดียวที่ขาดไม่ได้คือรองเท้าส้นสูง
มาสนุกกับทุกไลฟ์สไตล์ของสาวๆ กับสองสาวก้าวออม Two Piece Two Please ทุกวันเสาร์ทาง GMM Channel